ทุกคนหญ้าในสวนนะคะน้องมดตัดทุกอาทิตย์เลยค่ะความยาวความรกของหญ้านะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงเลยและช่วงนี้หน้าฝนนะคะหญ้าก็คือขึ้นไวมากๆ
ค่ะ
แต่น้องมดไม่กังวลเลยค่ะเพราะน้องมดมีเครื่องตัดหญ้าไร้สายของโอซุกะพี่ๆนะคะ
ค่ะ
สอบถามน้องมดเข้ามาเยอะเลยค่ะว่าเครื่องตัดหญ้านะคะ ใช้ดีจริงไหมน้องมดอยากจะบอกเลยค่ะว่าใช้ดีมากๆค่ะน้องมดเองนะคะ ก็ใช้อยู่เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นหญ้ากอเล็กกอใหญ่แค่ไหนแล้วก็สูงรกแค่ไหนนะคะ
จำ
ก็คือตัดได้หมดเลยน้องมดเองนะคะ
เลย
ก็มารีวิวตัดหญ้าให้พี่ๆนะคะ ดูได้ทุกอาทิตย์เลยค่ะใครที่กำลังลังเลหรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่นะคะน้องมดแนะนำเลยค่ะ
ค่ะ
เครื่องตัดหญ้าไร้สายของโอซุกะของเขาดีจริงๆนะคะตัดได้เร็วแรงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้หญิงตัวเล็กๆแบบน้องมดนะคะ ก็สามารถตัดหญ้าเป็นส่วนๆก็ได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
แบตก็อึดทนด้วยค่ะ แบตของโอซุกะนะคะ สามารถใช้ร่วมกับสินค้าทุกตัวของโอซุกะน้องมดนะคะ
เลย
เห็นพี่ๆนะคะ มารีวิวให้ใช้ดีกันเยอะมากๆเลยลุยงานหนักได้ตัดพุ่มหนากิ่งไม้ได้สบายเลยค่ะ
ค่ะ
กันน้ำกันเศษหญ้าค่ะ เข้ามอเตอร์นะคะระบายความร้อนได้ดีด้วยรูระบายความร้อนมอเตอร์แบบสองชั้นตัดสบายค่ะ
ตัดค่ะ
ไม่ต้องออกแรงนะคะ ด้วยดีไซน์บางใบแบบใหม่นะคะ สามารถใส่ล้อเข็นได้ด้วยล้อเข็นนะคะ
ค่ะ
พี่ๆสามารถซื้อเพิ่มเองได้เลยค่ะ เป็นล้อเข็นรุ่นใหม่นะคะ แข็งแรงทนทานเข็นง่ายค่ะ ด้วยระบบล้อลูกปืนก็คือนิ่งค่ะสั่นน้อยไม่เมื่อยมือเทคโนโลยีลดแรงสั่นสะเทือนนะคะ
เครื่อง ด้วยเทคโนโลยี
ช่วยลดความเมื่อยล้าขณะทำงานค่ะ
และตัวนี้มีระบบ
safety อย่างดี
นี่น้องมด
ตัดเพลินมากๆเลยนะคะ ตัดไปตัดมานะคะ มองกลับไปก็คือตัดหมดไปเยอะมากๆเลย ยังไม่รู้สึกเมื่อยล้าเลยค่ะ
ค่ะ
ใบมีดของเขานะคะ คมค่ะ รู้สึกว่าการตัดของเราก็เพลินไปเรื่อยๆ เครื่องตัดหญ้านะคะ มีไว้ติดบ้านนะคะ ได้ใช้ทุกโอกาสแน่นอน ช่วยตัดหญ้าบริเวณหลังบ้านนะคะ
ค่ะ
หรือว่าในสวนทำให้หญ้าไม่ขึ้นรกนะคะ แล้วก็บ้านดูสะอาดอยู่ตลอดเวลานี่ค่ะ
และ
ทั้งหมดที่น้องมดตัดไปนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ โล่งเลยนะคะ จากหญ้ารกๆที่สูงเท่าตัวน้องมดก็จะมีสายสะพายมาให้ด้วยนะคะ
เครื่องนี้เลย
ก็เบาแรงในการตัดตรงหัวนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถปรับองศาได้เลยค่ะ และแบตของเขาก็อึดทนมากๆเครื่องตัดหญ้าทุกตัวของโอซุกะก็คือดีมากๆเลยค่ะ
น้องมดใช้
และบริการหลังการขายเขาดีมากๆเลยค่ะพี่ๆ